Step หนึ่ง บทที่ ยี่สิบแปด เครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการดำเนินธุรกิจเครือข่าย ผู้รู้ในธุรกิจจะเห็นพ้องต้องกันว่า บัญชีรายชื่อของผู้มุ่งหวังเป็นสิ่งที่ผู้ดำเนินธุรกิจเครือข่ายจะขาดไม่ได้ ยิ่งปริมาณรายชื่อมีมากเท่าใด โอกาสในการประสบความสำเร็จก็มีมากขึ้นเท่านั้น รายชื่อผู้มุ่งหวังเปรียบเสมือนน้ำมันเชื้อเพลิงของพาหนะธุรกิจเครือข่าย หากท่านต้องการดำเนินธุรกิจเครือข่าย จงอย่าได้สตาร์ทเครื่องจนกว่าท่านจะมีน้ำมันเต็มถัง เริ่มจากรายชื่อของบุคคลที่รู้จัก หากปริมาณรายชื่อของท่านมีน้อย ท่านจะไม่สามารถพบปะผู้คนได้มากพอ เมื่อท่านไม่พบปะผู้คนมากพอ ท่านจะไม่สามารถแนะนำธุรกิจและผลิตภัณฑ์ได้มากพอ เมื่อไม่สามารถแนะนำได้มากพอ รายได้ของท่านก็จะไม่มากพอ โอกาสในการประสบความสำเร็จของท่านจึงเปรียบเสมือนแสงเทียนที่ริบหรี่เต็มที ธุรกิจนี้เป็นเรื่องของตัวเลขและปริมาณจากบุคคลทั่วๆไป หนึ่งร้อย คน ท่านจะได้พบกับเพชรน้ำหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จสูงในธุรกิจนี้ สองถึงสาม คน และจะมีอีก สิบถึงยี่สิบ คนที่สามารถดำเนินธุรกิจแบบพอกล้อมแกล้มไปได้ ฉะนั้น หากท่านรู้จักผู้คนมากพอและขยันที่จะแนะนำธุรกิจและผลิตภัณฑ์บ่อยพอ ท่านจึงจะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จ การมีรายชื่อผู้มุ่งหวังจำนวนมากจะทำให้ท่านมีความสบายใจและความมั่นใจในการดำเนินงาน เพราะความสำเร็จของท่านจะไม่ขึ้นอยู่กับบุคคลเพียง สาม คนหรือ สิบถึงยี่สิบ คน และหากท่านมีรายชื่อบุคคลมากพอ ท่านไม่จำเป็นต้องตามตื้อ อ้อนวอนบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้เข้าร่วมธุรกิจ เพราะเรายังมีบุคคลอีกมากมายในบัญชีรายชื่อที่เราสามารถติดต่อเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์และธุรกิจได้ ปัญหาส่วนใหญ่ของสมาชิกมิได้อยู่ที่ความไม่รู้ความสำคัญของบัญชีรายชื่อ ไม่ใช่รู้ว่าจำนวนผู้มุ่งหวังนั้นมีความสำคัญต่อความสำเร็จของเขาอย่างยิ่งยวด หากแต่ปัญหาของสมาชิกส่วนใหญ่คือไม่รู้จักใคร จะมีสักกี่คนที่รู้จักคนมากกว่า หนึ่งร้อย ครอบครัว จะมีคนสักกี่คนที่สามารถออกปากขายสินค้าให้แก่คนรู้จักสัก หนึ่งร้อย คน หากท่านเป็นผู้หนึ่งในบุคคลดังกล่าว ขอให้ท่านทราบว่าท่านอยู่ในฐานะได้เปรียบกว่าบุคคลอื่นๆในธุรกิจนี้อย่างมากมาย และโอกาสในการประสบความสำเร็จของท่านนั้นมีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข่าวดีที่ผมอยากแจ้งให้ทราบ ซึ่งคงทำให้ท่านสมาชิกได้คลายความเครียดลงบ้างคือ ในธุรกิจนี้ท่านไม่จำเป็นต้องมีบัญชีรายชื่อของผู้รู้จักเป็นร้อยๆรายชื่อ จึงจะประสบความสำเร็จได้ ท่านเพียงแต่ต้องดำเนินชีวิตประจำวันของท่านในลักษณะมิตรแท้เท่านั้นเอง การควานหาบุคคลที่เหมาะสมในเวลาอันเหมาะสม เป็นหนึ่งในสามกิจกรรมที่นักธุรกิจเครือข่ายจำเป็นต้องดำเนินการตลอดอายุงาน คือ หนึ่ง prospecting การหาผู้มุ่งหวัง สอง recruiting และการแนะนำธุรกิจผลิตภัณฑ์ และ สาม sponsoring การรับสมัครสมาชิกสู่เครือข่าย หนึ่ง การหาผู้มุ่งหวังว่ามีใครบ้างที่อาจสนใจในตัวผลิตภัณฑ์หรือสนใจในการดำเนินธุรกิจ ตามทฤษฎีกำหนดให้ครอบคลุมวงให้กว้างที่สุด หลายบริษัทให้เริ่มจากบัญชีรายชื่อและพยายามเข้าสังคม ในยุคการสื่อสารไร้พรมแดน บางคนใช้วิธีลงโฆษณาในหนังสือ สิ่งพิมพ์ แจกแผ่นพับบ้าง เข้าร่วมงานแสดงสินค้าบ้าง บางคนทันสมัยใช้อินเทอร์เน็ต พยายามออกงานสังคม ไปงานเลี้ยงรุ่น สมัครเป็นสมาชิกกิจกรรมมากมาย หวังขายสินค้าหลากหลายแก่ทุกคนที่พบปะ จนชาวบ้านวิ่งหนีกันกระจุยกระจาย หากท่านมีสินค้าที่มีคุณภาพจริง ท่านเพียงดำเนินชีวิตตามปกติ เพียงปรับทัศนคติทำตนเป็นมิตรแท้ แก่ทุกคน ให้ความสนใจในความทุกข์ของทุกคนที่ท่านได้พบเห็น ใส่ใจในความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ทุกๆเวลาทุกๆนาที เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถมีรายชื่อเป็นร้อยเป็นพันทุกๆวัน ความทุกข์ใหญ่ๆของคนเรามีสองประการ คือ หนึ่ง ทุกข์อันเกิดจากปัญหาสุขภาพของตนและคนอันเป็นที่รัก และ สอง ทุกข์จากปัญหาการเงิน รายรับไม่พอรายจ่าย ฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำคือสังเกตและใส่ใจ ถามคำถาม สบายดีไหม แล้วก็ฟัง ฟัง และฟัง ค้นหาความทุกข์โดยการถามและการฟัง หากเขามีความทุกข์เพราะปัญหาสุขภาพ ท่านมีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาสุขภาพที่อาจช่วยเขาได้ หากเขามีความทุกข์เพราะปัญหาการเงิน ท่านมีธุรกิจที่อาจช่วยเขาได้ สอง การแนะนำธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ หลายๆบริษัทจะแนะนำให้เราถามและฟังความต้องการของผู้มุ่งหวังว่าเขามีปัญหาอะไร เขาต้องการอะไรในขั้นตอนแรก หากต้องการลดความอ้วนหรือเพิ่มน้ำหนัก ผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจาน ปุ๋ยหรือยากำจัดแมลง แปรงสีฟันหรือสบู่ ครีมล้างหน้าหรือน้ำยากำจัดขนเป็นต้น แล้วท่านก็เลือกสินค้าเพื่อนำเสนอจากบัญชีรายการสินค้า ห้าสิบ กว่ารายการ เราจะบอกกับผู้รู้จักว่าเราปรารถนาดีเป็นมิตรแท้ได้อย่างไร ในเมื่อเราแนะนำสินค้าทุกอย่างที่ขวางหน้า เลือกสินค้าให้น้อยชนิด เริ่มจากสินค้าที่ท่านศรัทธามากที่สุด จากนั้นเลือกแนวทางการบรรเทาทุกข์ของเขาเพียงสองทาง หากเป็นปัญหาสุขภาพ เราแนะนำผลิตภัณฑ์ตามประสบการณ์ที่เราได้พบตามความเป็นจริง เยี่ยงมิตรแท้ หากเป็นปัญหาการเงิน เราแนะนำธุรกิจตามความเป็นจริงที่ได้ประสบมาเช่นกัน หากในช่วงของการควานหาตัวบุคคล ท่านได้ถามคำถามและฟัง ฟัง ฟัง จนได้ยินความปรารถนาของผู้มุ่งหวัง ท่านจะสามารถแนะนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ได้ตรงจุด เขามีปัญหาสุขภาพอะไร และท่านมีประสบการณ์อะไรแนะนำเขา หากเขามีปัญหาการเงิน ปัญหาเขามากน้อยเพียงใด และเขาปรารถนาอะไร ท่านคงไม่แนะนำการดำเนินธุรกิจข้ามชาติ และการทำงานที่สลับซับซ้อน มุ่งหวังรายได้หลายแสนบาทแก่ผู้ที่ต้องการรายได้เสริมเพียง สามถึงสี่พัน บาทต่อเดือน ขณะเดียวกันท่านคงไม่แนะนำรายได้ สามถึงสี่พัน บาทต่อเดือน แก่ผู้ซึ่งถูกเลิกจ้างจากงานประจำที่เคยมีรายได้ แปดหมื่น บาทต่อเดือน ขณะที่เขาพร้อมที่จะลงทุนลงแรงในธุรกิจ ซึ่งจะให้ผลตอบแทนเท่ากับรายได้ที่เคยได้รับ ขั้นตอนที่สองนี้เป็นการดำเนินงานที่ต่อเนื่องจากขั้นตอนที่หนึ่ง ท่านจะมีความสามารถในการแนะนำได้วิธีเดียวคือ การดำเนินการขั้นตอนที่หนึ่งให้ดีที่สุด ซึ่งเป็นการค้นหาและใส่ใจความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ด้วยความจริงใจ ถามคำถามที่เหมาะสมและฟัง จากนั้นจึงแนะนำผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจด้วยความจริงใจ อย่าเพิ่งหวังเรื่องธุรกิจ เพียงหวังว่าสิ่งที่ท่านแนะนำจะช่วยขจัดหรือบรรเทาความทุกข์ของเขาได้ สาม การรับสมัครสมาชิกสู่เครือข่าย นักธุรกิจเครือข่ายจำนวนมากเข้าใจว่าการรับสมัครสมาชิกคือเส้นชัย ถือว่าท่านประสบความสำเร็จ สามารถแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจได้ แต่ในความเป็นจริงมันคือจุดเริ่มต้นในการทำงานของท่านสมาชิกผู้นั้น หากเขาเป็นผู้บริโภค ท่านมีความรับผิดชอบในการแนะนำการบริโภคและการดูแลสุขภาพ บริการจัดส่งสินค้าที่สำคัญ ดำเนินการทุกวิถีทางให้เขาได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกที่สุด ถามตัวเองว่าท่านต้องการอะไร ลูกค้าที่ซื้อสินค้า สองหมื่น บาทครั้งเดียวแล้วเลิก หรือซื้อสินค้า สองพัน บาททุกเดือนตลอดชีวิต หากเขาต้องการดำเนินธุรกิจ ท่านมีความรับผิดชอบในการนำพาเขาสู่ความสำเร็จ ให้เขาได้รับรายได้ที่เขาปรารถนา แนะนำแนะแนวการดำเนินธุรกิจอย่างถูกวิธี คอยช่วยเหลือสนับสนุนทีมงานอย่างเป็นระบบ หาเงินใส่กระเป๋าลูกทีมใหม่ของท่านให้ได้มากที่สุดภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน หากท่านทำไม่สำเร็จเขาก็จะจากไป ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้เพียงวิธีเดียว คือการดำเนินงานด้วยความจริงใจ ปรารถนาดี เอื้อเฟื้อ แบ่งปันแก่ทุกคนที่ได้พบปะ ทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติของการเป็นมิตรแท้ และนี่คือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในธุรกิจเครือข่าย